สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาดูวิธีการ ตรวจซ่อมนะครับตัวชุดไฟโซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้ เราลองเปิดดูแล้วนะครับ ไฟมันไม่ติดนะครับไฟไม่ติดติดเบาๆครับติดเบาๆไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับติดเบามากครับเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นเม็ดขาวๆเนาะ เดี๋ยวผมลองปิดนะครับ เห็นไหมครับ เบามากครับแทบจะไม่มีไฟเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูครับ วิธีการแกะนะครับก็จะใช้ คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์เนาะ กรีดตามร่องตรงนี้ครับไล่ไปเลยครับกรีดไปเรื่อยๆนะครับ กรีดเยอะๆครับเพื่อให้มันมีร่องสำหรับในการที่เราจะใช้พวก นะครับพวกที่เป็นในส่วนของ ปลายไขควงนะครับ แงะแกะตัดนะครับเราก็จะแงะตรงนี้ครับแทงเข้าไปตรงนี้นะครับ นะครับยกอย่างนี้ครับตอนนี้ผมก็แงะไว้ก่อนแล้วแหละนะครับก็บอกวิธีการเพราะมันจะมีกาวสองหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อ่ะเราก็จะได้ในส่วนของ ชุดแผงโซลาร์เซลล์ออกมานะครับก็จะมีแผงอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะตอนนี้ก็จะเป็นขั้วไฟ นะครับอ่ะลองดูใหม่ครับก็จะมีสวิตช์เล็กๆอยู่ตรงนี้ครับ กลัวว่ามันน่าจะไปช็อตกันนะครับ อ่าแกะมือใหม่ครับอ่าไฟก็ สว่างอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับก็ทำงานอยู่นะครับแต่ว่า ดูน่าจะชาร์จได้น้อยครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตรวจซ่อมกันครับ หลังจากที่เราเปิดในส่วนของแผ่นโซลาร์เซลล์ออกมานะครับตัวนี้คือชุดแผ่นโซลาร์เซลล์ นะครับก็จะมีขั้วบวกขั้วลบเนาะ นะครับลองสังเกตดูนะครับก็จะมีขั้วบวกขั้วลบอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ที่จะชาร์จกลับเข้ามาที่แผงนะครับที่แผง control แล้วก็ชาร์จกลับไปที่แบตเตอรี่แล้วก็ สั่งจ่ายในขณะที่ ไม่มีการชาร์จจาก โซลาร์เซลล์นะครับดังนั้นก็แบ่งออกเป็น สามส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือผลิตไฟในส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับโอกาสโซลาร์เซลล์นี่ พังเสียหายนี่น้อยมากนะครับตัวที่สองก็คือในส่วนของชุด แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์นะครับสิบห้า แอมป์นะครับถือว่าเป็นก้อนใหญ่พอสมควร เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คดูว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้ ไฟหมดหรือยังนะครับไฟหมดหรือยังเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของชุด ควบคุมการชาร์จนะครับถ้าอยู่ใน รถไฟฟ้านะครับเราก็จะเรียกว่า บี เอ็ม เอส นะครับ Battery Management System นะครับ ก็จะเป็นตัวในส่วนของการควบคุมการชาร์จนะครับ การจ่ายไฟด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นแผงควบคุม นะครับ เราจะมาตรวจสอบตรวจเช็คดูว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นเกิดจากส่วนไหนกันแน่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับวิธีการตรวจสอบ ครับขั้นตอนแรกนะครับ จุดที่เราจะตรวจสอบก็คือในส่วนของชุดโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็วัดดูนะครับว่าโซลาร์เซลล์เป็นยังไงบ้าง นะครับ แรงดันไฟฟ้านะครับอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า โวลต์นะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมวัดปกติอ่าทีนี้ผมจะ อ่าพลิกกลับในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โดยการวัดเหมือนเดิมนะครับ วัดเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าตอนนี้จะมีแสงนีออนเพิ่มเข้ามาในส่วนของโซลาร์เซลล์เรา นะครับ แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า โวลต์อ่าทีนี้ผมจะลองเปิดไฟฉายใส่ที่แผงโซลาร์เซลล์ครับ อ่าดูครับ อ่าตอนนี้โซลาร์เซลล์เราก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ สอง โวลต์เห็นไหมครับ นี่คือในส่วนของแสดงได้ว่า โซลาร์เซลล์เรายังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบระบบส่วนต่อไปครับ ครับจุดที่สองครับที่เราจะตรวจสอบก็คือในส่วนของชุด แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะมีสายไฟที่ต่อโยงออกมาที่แผงควบคุม นะครับ มาที่แผงควบคุม เราก็จะวัดในส่วนของสองขั้วตรงนี้นะครับว่าจะมีแรงดันไฟฟ้า อยู่ที่แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ แต่โดยทั่วไปแบตเตอรี่ก็ไม่ค่อยพังนะครับ อ่ะผมจะลองวัดดูนะครับ สีดำเป็นไฟขั้วลบนะครับ สีแดงเป็นไฟขั้วบวกนะครับ ลองวัดดูครับ อ่ะตอนนี้แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สามจุด หนึ่งหนึ่ง โวลต์ นะครับ สามจุดหนึ่งหนึ่ง โวลต์นะครับ ก็แปลว่าแบตเตอรี่นั้นไม่ได้เสื่อม ก็แปลว่าเป็นที่ชุด จ่ายไฟนะครับชุดไฟใช้ของ แผง control ตรงนี้ นะครับอ่ะเราไปวัดตัวต่อไปกันดูครับ ครับจุดต่อมาที่เราจะตรวจสอบนะครับ ก็คือในส่วนของชุด ชุดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือเราจะเอาขั้วไฟที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ที่เราวัดดูแล้วว่าไฟมันมีแน่นอนนะครับ แล้วก็มาต่อไว้นะครับ โดยการขั้วลบก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการช็อตกันระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ แล้วก็ลอง เอาขั้วบวก ต่อกับขั้วบวกของหลอดนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูตอนนี้ หลอดไฟเราสว่างครับ สังเกตดูครับลองหมุนกลับมาดู อย่างนี้นะครับสว่างมากครับ แต่ว่าก็จะมีในส่วนของอีกหนึ่งชุดนะครับไม่สว่างนะครับเดี๋ยวก็แปลว่าจุดที่เกิดปัญหาในส่วนของการ วงจรที่ทำให้โซลาร์เซลล์เราไม่ทำงานก็คือชุดแผงควบคุมการชาร์จแล้วก็ควบคุมสวิตช์ต่างๆนะครับ ชุดนี้เราไปสามารถ ซื้อตามออนไลน์ได้นะครับ ซื้อตามออนไลน์ได้เลยว่า ชุดควบคุมนี้ราคาไม่ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับในส่วนของชุดควบคุมนะครับ แบตเตอรี่เราดี นะครับแผงโซลาร์เซลล์เราใช้งานได้ แล้วก็ในส่วนของ ชุดโซลาร์เซลล์นะครับหรือพวกหลอด แอล อี ดี เหล่านี้ ยังใช้งานได้ปกตินะครับเราก็สามารถที่จะไปซื้อ มาซ่อมแซมนะครับได้เลยนะครับตัวนี้ก็ต่ออันต่อขนานกันเฉยๆนะครับ ชุดแผงพวกนี้หรือเราสามารถซื้อชุดที่มันเสียหายนี่มาเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็มันก็จะมีแผงเป็นชุดของเขาเองนะครับมาตรงนี้ครับ เนาะ นะครับ แผ่นโซลาร์เซลล์เรามีแค่นี้นะครับไม่เยอะนะครับเดี๋ยว อาจจะเกิดที่สายเหล่านี้ขาดก็ได้ผมลองต่อตรงให้ดูครับอลองต่อตรงให้ดู ต่อตรงมันก็จะมีขั้วบวกนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็แปลว่า จุดสายเราไม่ได้เสียหายนะครับหลอดไฟยังสว่างได้ นะครับหลอดไฟยังสว่างนะครับแปลว่าสายขั้วลบตัวนี้มีปัญหานะครับสายขั้วลบมีปัญหา อ่าแปลว่าแผงโซลาร์เซลล์เรายังใช้งานได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนชุดแผง ควบคุมกันอีกทีหนึ่งครับ